สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming นะครับผมกับเกม WWE All Star กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่กันในเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ถือว่าพอผมลงสตอเออผมลงไปนี้รู้สึกว่าจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะฮะ ก็เกมนี้เล่นได้ในอ่าในส่วนของ P พี เอส สอง ใช่ไหมแล้วก็มี พี พี เอส เอส วี พี นะฮะ ซึ่งผมเล่นเวอร์ชันมือถือนะครับผมนะฮะ ผมไม่มีเครื่องพวก พี สอง อะไรพวกนี้ไงต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมจะเล่นแบบเวอร์ชัน Emulator ซะเป็นส่วนหลักนะฮะ มาวันนี้ Fantasy Warfare กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ เอาจริงๆคือตรงเนี้ยคือสามารถที่จะแบบว่าปลดล็อกตัวละครนะฮะเพื่อที่จะเล่นในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของโหมด อ่า โหมดเนื้อเรื่องไม่ก็โหมดเกี่ยวกับเรื่องของแบบ อะไรนะ โหมดเนี่ยแหละนะฮะ Exhibition อะไรพวกนี้ได้นะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในส่วนของ นะ เอาใครดีหนอนะฮะ ใครดีหว่านะฮะพยายามดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะฮะ
One hour later.
เดี๋ยวนะ <laughs> ผมผมไม่รู้ผมจะเล่นอะไร เอานี้ละกันนี่ Mister Perfect ครับกับ The Miz นะฮะ Perfect Perfect อ่า Perfectly Awesome นะฮะ ก็คือสองนักมวยปล้ำที่มีกิมอ่าเรียกว่าอะไรนะ สอง สองผู้ยอดเยี่ยมนะฮะ Narcissus นะฮะ ใน WWE นะฮะ คือมาสู้กันในฐานะไอตัวอีโก้สูงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Mister Perfect นะฮะ มา Mister Perfect กับ The Miz นะนะฮะ จะเป็นอย่างไรมารอลุ้นกันได้เลย ใครที่มือว่างอยู่ในตอนนี้ฮะ ฝากกันไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมลุยกันแล้ว Let's go กันเลย
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง ติ๊กต๊อก และ เฟซบุ๊ค แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ ขออนุญาตเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ นี่คือ Mister Perfect นะฮะ ขณะที่ The Miz Awesome นะฮะ นี่ Mister Perfect มีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่า Mister Perfect นะ เพราะว่า คือ เรื่องแบบ อ่า เรียกว่ายังไงเดียพวก character ยียวนกวนประสาทอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่ง The Miz ก็คือนักมวยปล้ำที่ในยุคปัจจุบันที่ เรียกว่าปากแจ๋วนะฮะ แล้วก็ ถือว่าแบบเป็นอันที่อ่า เรียกว่ายังไงดีครับ เป็นเรียกว่าแกรนด์สแลมสองสมัยด้วยนะ สำหรับ The Miz นะฮะ ยุคนั้นนี้น่าจะยังไม่ได้แชมป์ WWE ด้วยซ้ำมั้งนะฮะ อย่างมากก็เป็นแค่แชมป์ ยู เอส นะฮะ Mister Perfect เองแกก็ไม่ได้แชมป์โลกนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะ นี่แชมป์อินเตอร์มากกว่านะมั้งเนี่ยนะ แต่การปล้ำของแกนี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ปล้ำสไตล์ที่แบบ คือปล้ำได้แบบดูสนุกนะฮะ นะครับผม แต่สองคนนี้เหมือนจะไม่ได้แชมป์โลกนะฮะ นี่ ในยุคนั้นนะ อันนี้แชมป์อินเตอร์นะฮะ อ่า Perfect Plex นะ ท่าไม้ตายของ Mister Perfect นะฮะ ขณะที่ The Miz นี้ตอนนั้นก็เป็นแชมป์ทั้ง อ่า Money in the Bank กระเป๋า Money in the Bank แชมป์ ยู เอส แชมป์ Tag Team อะไรพวกนี้นะฮะสำหรับ Mister Perfect การที่ได้ อ่าฉายาว่าเป็น Mister Perfect นี่ก็น่าจะเป็นแบบคล้ายๆ แบบว่าทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ skill ปากแจ๋วด้วยอะไรพวกนี้นะฮะ Mister Perfect นี่ฮะสองซูเปอร์สตาร์นะฮะ Perfectly Awesome นะฮะ Mister Perfect ปะทะ The Miz นะฮะ ผมพยายามเบาเสียงไว้หน่อยนะ เพราะว่าคือเรียกว่ายังไงดีล่ะกลัว กลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะ เพราะว่าบางทีคือลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์นิดๆหน่อยๆมันก็เอานะฮะ ถ้าแบบว่า ถ้าผมพูดพูดไปแล้วแบบว่ามันโดนแบบตัด cutscene อะไรอย่างเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องก็ขอให้รู้ไว้ว่าช่วงนั้นนะฮะ คือโดนตัด <laughs> โดนตัดเพราะลิขสิทธิ์นะฮะ มากันที่สนาม All Star นะฮะ สนาม สนามที่สนามจำลองนะฮะ ของ WWE นะฮะ เกมนี้นะฮะ นี่ สองร้อยห้าสิบเจ็ดปอนด์ฮะ Mister Perfect ฮะ นี่ นี่แถวบ้านผมก็มีนะ Mister Perfect นะฮะ ขายหลังละหลายล้านอยู่พุ่นนะ <laughs> นั้นหมู่บ้านนะฮะแหม ขณะที่นี่นี่นี่ The Miz ฉาชีพนั่นเองนี่ อ๋อสามนะฮะ นี่ เดินโยกด้วยแม่ โดนแน่ The Miz โดนแน่ พูดเลย <laughs> มา Mister Perfect ปะทะกับ The Miz ฮะ นี่แมตช์นี้นะฮะ คนหนึ่งก็ทำอะไรก็ perfect perfect ไปหมด
Get it on.
นะฮะ
Let's see who really wants to win this the most.
ขณะที่คนหนึ่งก็ ยกย่องตัวเองว่าเป็น awesome นะฮะ มา มาถึง Perfect บอกมานี่จับเป็นอะไรเอ่ย โอ้ย Michinoku Driver ฮะ
Impact. Somebody call nine one one.
จับล็อกมาเสียบเข้าล็อกอีกทีนึงจับเป็น Michinoku Driver ฮะอืม
His hard work and dedication is apparent right here with moves like that.
ตืบ สักทีหนึ่งฮะ หาย Perfect ยัง
Executed.
จับรวบอีกแล้ว
He seems to be gravitating toward the same.
จับเป็น Belly Belly Overhead Suplex ฮะอือหือ
Takes him down with a belly-to-belly suplex.
โอ้ยโดนต่อยโดนต่อย
A direct hit right to the sternum. Moved his attention to the midsection. Look at him go.
เกมนี้นี่เจอรี่เดอะคิงรอเลอร์นะฮะ น่าจะให้ลงเสียงนะฮะ ส่วนอีกคนนึงไม่แน่ใจว่าจะเป็น
He's gonna need to see a
จิมรอสหรือเปล่านะฮะ น่าจะจิมรอสนะฮะ
This guy's never ceased to amaze me.
ถ้าไม่ใช่ยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะ แล้วจะเพิ่มไอ้ The Miz จะใช้ท่าเหรอเมื่อกี้ โดน Michinoku Driver ไป
Wonder if his insurance covers that sort of thing.
นี่นี่ตุยตุยมานี่จับแบกมาเป็น overhead suplex ไปอีกครั้งหนึ่งฮะ
With a belly-to-belly suplex.
มา จับ side headlock ซะหน่อยนี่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 จับล็อกจับล็อกคอ จับล็อกคอหืม
Breathe.
มา มานี่ Mister Perfect เสียบเข้าล็อก Michinoku Driver อีกครั้งหนึ่ง
To make that happen.
ขอขึ้นเชือกหน่อย ขอขึ้นเชือกมาจับ โดด ตุยทิ้งศอก elbow drop มา แล้ว The Miz จะ dropkick ฮะ แล้วโดนจับได้ reverse แทงเข่าไปสักทีนึง
Knee strikes
มา มานี่เวียงไปอาด turnbuckle ไปสักทีนึง
corner.
มานี่จับ overhead suplex ไปอีกทีนึงฮะ
He's going for the top rope.
กระโดด ทิ้งศอกลงไปนี่อืม
And right into the headlock.
ผมไม่มั่นใจว่าจริงๆ คือ Mister Perfect นี้เสียชีวิตไปแล้วนะ ถ้าผมเคิร์ตเฮนนิกเออ ผมจำชื่อได้ละ Mister Perfect นะเคิร์ตเฮนนิกเออ นะฮะ
That looks so
เออ ผม
Oh, nice move.
บทจะนึกออกมันก็นึกออกนะ เอาตรงๆ Atomic Drop ฮะ มา แกมีลูกชายด้วยนะ คือเอ่อเคอร์ติสเอ็กเซลนะฮะ ตอนนี้คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกไปอยู่ไหนแล้วนะเคอร์ติสเอ็กเซลนะฮะ
Somebody stop.
ช่วงหนึ่งนี้ถือว่าโดนผลักดันอยู่พอสมควรนะฮะ
Stop the match. I totally agree with
เป็นพอลเฮแมนกายด้วยนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะ ทางด้านของคริสเตนเอคริสเตนเคอร์ติสเอ็กเซลนะฮะ
The D D T.
ตอนนั้นก็ เรียกว่าโดนผลักดันอยู่นะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ผลักดันสุดสักเท่าไหร่นะ ฮะ
Oh, it doesn't get any better than that, folks.
ครั้งล่าสุดที่ผมเห็นเลยเคอร์ติสเดเซลก็คืออยู่กับ โบดาลัสนะ B Team นะฮะ ตอนปี สองพันสิบแปด มั้ง ช่วงนั้นนะฮะ The Miz อุ้ย reverse ไอเป็น Russian Leg Sweep หรอ หรือ reverse ดี ดี ที ฮะ มองไม่ชัดเมื่อกี้ จับ Michinoku Driver อีกครั้งหนึ่ง ขอ ใส่สักท่าหนึ่งก่อนดิ
Oh, I pain, buddy. The crowd has been waiting for that all night.
มา ขอใส่สักท่า หนึ่งสิ จับ จึ๊บ เฮ้ย ต่อย กดไม่ติดหรอ เฮ้ย โอ้โห จะมา ขอจับ drop toe hold สักทีนึงแล้ว โอ้ย single leg lock หักขา หักขานี่ โอ้ย หักขาแล้วหลังหักเลย โอ้โห
The W W E Universe is on their feet and done with a great sense of style as well.
โอ้โห The Miz นี่กระทืบสักทีนึงก่อน มา มา ขอจับ โอ้ย reverse ได้เฮ้ย แล้ววิ่งไปไหนแล้ว วิ่งมา จึ๊บ เอา มา จับเป็นอะไร Michinoku Driver อีกครั้งหนึ่งฮะ The Miz
Relentless display of pure brawn.
ตอนนี
This is too amazing.
้ The Miz เองนี่ก็ไม่ได้
He just slammed him down hard.
เป็น
Now that's what this capacity crowd paid to see.
ไม่ค่อยได้ปล้ำสักเท่าไหร่นะนี่คือแบบ ว่าไม่รู้ว่า แกไม่ ไม่อยากปล้ำเองหรือว่ายังไงจับ อุ้ย
Takes him to the mat.
เป็น takedown มาแล้วใส่เป็น อุ้ย เป็น throwback ฮะ Natural Selection นะฮะ
Snapmare. What's he gonna do for an encore?
มา อันนี้ในตัวอย่างนี้ก็ใช้ท่านี้อยู่นะฮะ Natural Selection นะฮะ
To be kidding me. Oh, it brings him down so hard.
ส่วน Finisher ผมว่าน่าจะเป็นน่าจะ เป็น Perfect Plex นั่นแหละนะฮะ
That was an act of pure aggression.
มา ยังไม่ยังไม่อยากเห็น The Miz ใส่ท่านะฮะ
What a slobber knocker of a slam that was.
<laughs> จับกดก็ได้นะ พูดถึงเนี่ย
Gosh.
นะจับรวบ
That was textbook, folks.
อุ้ย โดน
Perfect.
เอาแล้ว โดน อ๋อ
Wasting no time to get out of the ring there.
จะใส่ท่าเห รอหลบได้เว้ย แล้วกูขึ้นไงวะเนี่ย แย่ละ แย่ละ ขึ้นไม่ได้เออ
When it comes to speed, power, and agility, folks, there are few that are better than this man, Curt Hennig.
จึ๊บ
What a great
แบกมา เสียบเป็นยกมา Michinoku Driver อีกครั้งหนึ่งฮะ
waterfall. Look at him go.
ขอขึ้นเชือกหน่อย ขอขึ้นเชือกหน่อย เอา
He's up and ready for some payback.
จะวิ่งฮะ จะ วิ่ง จะวิ่ง เอาเอาอุ๊ย นะ รวบอีกทีนึง
What a brutal,
เดี๋ยวขอ
nasty slam.
เบ่งพลังก่อน ฮะ
That's the kind of hit that could put you in the hospital. He's carving a path of destruction tonight.
อุ้ย ตุยสักที นี่ อุ้ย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 โอ้โห reverse ดี
D
ดี ที
D T.
ดี ดี ที ฮะ แย่ละ มา drop toe hold ไปอีกทีนึงฮะ single leg lock ไป หักขา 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 นี่ หักขา หักหลังนี่ มา
Now that's what this capacity crowd paid to see.
ขอใส่ท่าไม่ ตายสักทีเถอะ
The crowd has been waiting for that all night.
ใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยแล้วโดนฮะ เป็นเบลโอ้ยเป็น
Now that's a suplex.
back suplex ฮะ
Man, that had to cause some injury. He's targeting the midsection quite well at this point in time.
โอ้ยโอ้ย ปล่อยให้มันนอนไปก่อนดิ
His attention to the midsection.
เอ้ย
Look at him go.
It's a collar and elbow
อ๋อ เอาโดน reverse อีกแล้ว ฮึดชึบนี่ โอ้ย neckbreaker อืม
Determined release suplex. What now?
เดี๋ยวนะ อย่าให้ The Miz มันได้ finisher ฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว ผมแพ้อีกรอบนึง
I guess there's no holding back tonight.
หนีก่อน
Just sense his desire to win.
ทำไมมันชอบเป็นอย่างนี้วะ
Thwart the attack.
นี่ power slam ลงไป
Livering slam. That took skill and focus.
มา
Wow.
จับล็อกอีกครั้งหนึ่ง Michinoku Driver ไปฮะ
Precision.
อืม
And a perfect landing, I might add.
เดี๋ยวนะ ใส่ฟิช
Okay, here we go again.
อุ้ยอุ้ยโดน dropkick ฮะ เจาะยาง
Oh, man, that's gotta hurt. Oh, man, the sheer strength. I promise you, he's gonna feel that one in the morning.
อืม ตอนนี้คือแบบมาจับ drop toe hold อีกครั้งหนึ่งก่อน ผมจะใส่ finisher ไง แต่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวนะ
He's carving a path of destruction tonight. He's putting on a show tonight.
มานี่ อ่า ขอเป็นสีทองก่อนนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งโอ้โห คือมันต้องกด L กด
I just don't know how you can take
สี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมพร้อมกันนะฮะ มา
to get up and go.
อุ้ย แต่ตอนนี้คือโดน reverse reverse ได้เว้ย reverse คืน
Hard. Oh, the humanity of it all.
อุ้ย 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 โดนเจาะยาง โอ้โห คือถ้ามันยังเป็นสีทองอยู่ก็แสดงว่ายังใช้ได้นะฮะ แต่ถ้ามัน
Oh, that really
ตัว F มันหายไปนี่คือเราใช้ท่าไม่ตายไม่ได้แล้วนะ
dead center to the midsection.
โอ้ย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 
Moved his attention to the midsection.
แล้วโดน reverse ดี ดี ที ไปอีก โอ้โห
Those strikes really wear a guy down over time.
จับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ จะอุ้ย อ๋อ นั่นไง โอ้โห โดนแก้ฮะ
And right into the head.
The Miz อือหือ ขัดขวางการใช้ท่าไม่ตายของฉันเหรอฮะ
Delivered with precision. Man, I'm thankful that I am not on the receiving end of that.
มา เตะสักทีหนึ่งก่อนนี่ มาต่อยต่อย
Big shot to the abdomen. Moved his attention to the midsection.
ต่อย เอา
Look at him go.
มานี่ จับ power slam สักทีหนึ่ง
You can tell he's been spending some time hitting the bag.
จริงๆ ก็กดได้นะ พูดถึงเนี่ย นะฮะ แต่ว่าเหมือนประมาณแบบต้องให้คู่ต่อสู้มันนอนยาวไปก่อนนะ มา ใส่ท่า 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 เอ้ย
And going to work repeatedly,
อุ้ย อุ้ยอือหือ
this may prove to be a good strategy. After a while, these strikes will pay much in physical dividends.
คือตอนนี้คืออยากอยากใส่ท่าไม่ตายไง แต่ว่า <laughs> The Miz The Miz มันก็ไอ้นี่เหลือเกิน จับมา
Nice suplex.
suplex สักทีนึงฮะ ขึ้นเวทีก่อน
And gets up after that?
ขึ้นเวทีขึ้นเวที
Takes his breath away.
โอ้ย โดน โอ้โห running knee แย่ละ
Two bulls lock horns with the tie-up.
เฮ้ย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  The Miz เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โดนเลย โอ้ย single leg lock ฮะ หัก ขาหักหลัง
This is very hard to watch.
โอ้ย ปล่อยปล่อย
And just listen to that crowd.
แย่ละ มา รวบแขนก่อน
I can't believe it. That was incredible.
เดี๋ยว เดี๋ยว ผมต้องใส่ท่าให้ได้ ไม่งั้นคือแบบ
The Irish
reverse อีกทีหนึ่งจับเจิบมา เป็นมิชิโนกุ driver ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
Takes it to the midsection. Nice work.
นี่ อ่าอ่าเบ่งพลังมาก่อน
Bring his attention to the midsection. Look at him go.
เฮ้ยเฮ้ย
There are some effective strikes being thrown
นี่ต่อยต่อย
there. Can't get through.
power slam ลงไปก่อน
To the face.
เฮ้ย
Those all add up very quickly.
อืม แล้ว ดีดี
Smart move on his part.
ที เฮ้ยเดี๋ยว The Miz มันก็มี finisher เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว เราต้องจับ เราต้อง
Ooh,
ลด swing neckbreaker เอาแล้ว
we're gonna be on the receiving end of that one.
แย่ละ แย่ละ
Oh boy, he's in trouble.
แล้วผมจะขึ้นเวทียังไงฮะ อุ้ย reverse มานี่ snapmare มา
Nice.
อึ๊บ อือหือ
It's a collar and elbow tie-up.
โอ้ยโอ้ยโอ้โห โดนเข่า
Great strikes with that knee right there. Ring the damn bell already.
จับมานี่ เสียบเข้าล็อก มา
Stop the match. I don't think he's got much left in the tank.
เออ บทจะได้มันก็ได้ซะง่ายๆเนี่ยแหละมา Perfect Plex ซะเลยนี่
And your winner, Mister Perfect.
กดยากเหมือนกันนะพูดถึงนะฮะ คือมันต้องกดทั้ง L แล้วก็สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมพร้อมกันนะฮะ นี่ Mister Perfect ฮะ คือผู้ชนะในค่ำคืนนี้นะฮะ โอ้โห กว่าจะชนะได้ โถถัง นะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับแมตช์นี้นะฮะ The Miz ปะทะกับ Mister Perfect นะฮะ Curt Hennig นั่นเองนะครับผม ใครที่ชื่นชอบซีรีส์นี้นะฮะ ก็ฝากกันไว้ด้วยฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ คือที่ผมมาลงเกมนี้นะฮะ จริงๆ คือจริงๆ คือก็มีหลายคลิปนะที่ผมจะต้องลงนะฮะ แต่ว่ามาลงคลิปนี้เพราะว่าคือตัวผู้ให้ลงเสียงอย่าง Jerry the King Lawler นะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่ายังป่วยอยู่นะฮะ ก็มีอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ Jerry the King Lawler หายไวๆละกันนะครับ นะฮะ Get well soon แล้วกันนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าได้เลยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอลุ้นกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ใครอยากเห็นคนอื่นเจอเอ่อตัวอื่นเจอกันก็ได้ที่ไม่ใช่ Fantasy Warfare ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะ พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ